สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงการเตรียมสินค้าสำหรับขนส่งทางอากาศเนี่ยนะครับ ทุกขั้นตอนมันก็สำคัญหมดเลยครับ แต่ว่ามันมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งที่เหมือนเป็นด่านสุดท้ายเลย เป็นหัวใจสำคัญของการรักษาความปลอดภัย นั่นก็คือการปิด ULD ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมขั้นตอนนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วต้องทำยังไงถึงจะเรียกว่าถูกต้องจริง ๆ เอาละครับ ผมอยากจะลองชวนคิดกันเล่น ๆ ก่อน ว่าอะไรคือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในการบรรจุสินค้า หลายคนอาจจะนึกถึงการจัดเรียง การคำนวณน้ำหนัก ซึ่งแน่นอนว่าพวกนั้นสำคัญมากครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนการปิดจ็อบที่ถ้าพลาดไปนี่คือเรื่องใหญ่เลยครับ และคำตอบก็คือ การปิด ULD อย่างถูกต้องและปลอดภัยนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ มันไม่ใช่แค่การปิดประตูให้มันเข้าล็อก หรือแค่เอาตาข่ายมาคลุมๆให้เสร็จไปนะครับ แต่มันคือกระบวนการสุดท้ายที่confirm ว่าสินค้าทั้งหมดของเราเนี่ยจะถูกยึดเอาไว้อย่างมั่นคง ปลอดภัยตลอดการเดินทางบนท้องฟ้าครับ สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะไล่ไปตามนี้เลยครับ เริ่มจากบทนำกันก่อน แล้วไปดูวิธีปิดคอนเทนเนอร์แบบละเอียดละเอียด ต่อด้วยการยึดพาเลททีละสเต็ป จากนั้นมาดูเรื่องการห่ออุ้มกันบ้าง ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันที่สิ่งที่ห้ามละเลยเด็ดขาดครับ โอเคครับ เข้าสู่ส่วนแรกของเราเลย บทนำขั้นตอนสุดท้ายสู่ความปลอดภัย อย่างที่บอกไปครับว่าการปิด ULD ให้ถูกต้องเนี่ย มันคือการรับประกันเลยนะว่า สินค้าถูกยึดเอาไว้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ และพร้อมแล้วที่จะโหลดขึ้นเครื่องบินอย่างปลอดภัยที่สุดครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การปิดคอนเทนเนอร์ ตรวจสอบทุกจุดครับ เรื่องนี้ดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่รายละเอียดมันเยอะมาก และทุกจุดก็สำคัญต่อความปลอดภัยของทั้งสินค้าและตัวเครื่องบินเลยครับ สำหรับการตรวจสอบประตูคอนเทนเนอร์นะครับหลักๆ เลยมีจุดที่ต้องเช็คให้ชัวร์ตามนี้ครับ 1. คือต้องปิดและสลักประตูหรือ latch ให้ครบทุกจุด 2 คือต้องตรวจสอบดูว่าตัวสลักหรือ latches และบานพับหรือ hinges เนี่ยมันยังทำงานได้ปกติไม่ติดขัด 3 คือถ้าเกิดว่าสลักมันชำรุดหรือล็อกไม่ได้ อันนี้สำคัญมากนะครับ ให้ถือว่า ULD ตัวนั้นไม่พร้อมใช้งานหรือ unserviceable ทันที และข้อสุดท้ายสำหรับประตูที่เป็นแบบผ้าใบหรือตะข่าย จะต้องห้ามโป่งนูนออกมาเกิน contour หรือรูปทรงมาตรฐานของ ULD ครับ คำว่า unserviceable หรือไม่พร้อมใช้งานเนี่ย มันมีความหมายที่ serious มาก ๆ นะครับ มันคือสภาพที่ ULD ไม่สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย และต้องถูกนำออกจากบริการเพื่อไปซ่อมแซมทันที ห้ามฝืนเอาไปใช้งานต่อเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วไอ้ที่บอกว่าประตูผ้าใบห้ามโป่งนูนเกิน contour เนี่ยมันมีตัวเลขมาตรฐานกำหนดไว้ชัดเจนเลยนะครับ คือโป่งออกมาได้ไม่เกิน 15มิลลิเมตรหรือแค่ครึ่งนิ้วเท่านั้นเองครับ ถ้ามันป่องออกมาเกินกว่านี้เมื่อไหร่แสดงว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ อาจจะเกิดจากการแพ็คของข้างในไม่ดี หรือของมันเลื่อนมากดประตูอยู่ครับ แล้วถ้าเจอประตูที่มันโป่งเกินกำหนดล่ะ จะทำยังไงดี วิธีแก้ไขเนี่ยง่ายนิดเดียวเลยครับ มีแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้น คือ 1. เปิดประตูออกมาเลยครับ และ 2. จัดเรียงสินค้าข้างในใหม่ให้มันเข้าที่เข้าทาง เพื่อลดแรงดันที่มันไปดันประตูอยู่นั่นเองครับ เอาล่ะครับ จบเรื่องคอนเทนเนอร์ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของการยึดพาเลททีละขั้นตอนกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของงานนี้ก็คือ ตาข่ายที่ใช้ยึดสินค้าบนพาเลทนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะเอาตาข่ายไปคลุมสินค้าเนี่ยหยุดก่อนครับ ต้องตรวจสอบสภาพของตาข่ายกันก่อนนะครับ มี 3 อย่างที่ต้องดูเลย 1 คือ ตาข่ายต้องอยู่ในสภาพดี หรือ serviceable พร้อมใช้งาน ไม่มีรอยขาดหรือจุดชำรุดที่อันตราย 2 คือ ตาข่ายต้องเข้ากันได้ หรือ compatible หมายถึงว่ามันต้องเป็นรุ่นที่ออกมาสำหรับพาเลตนั้นๆ โดยเฉพาะ และ 3 ตาข่ายต้องที่ขนาดที่ใหญ่พอที่จะคลุม contour ของสินค้าได้ทั้งหมดครับ พอเช็คตาข่ายเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งและปิดตาข่ายกันครับ เริ่มจาก 1. คลุมตาข่ายเหนือตัวสินค้า 2. ยึดห่วงล็อกหรือ fitting เข้ากับรางล็อกที่ขอบพาเลทให้ครบทุกจุด 3. ปิดตาข่ายโดยการดึงเชือกมุมหรือ lashing lines ให้มันมาชิดกัน และสุดท้าย 4. ปรับความสูงด้วยตะขอเกี่ยวรวบหรือ reefing hook เพื่อให้ตาข่ายมันฟิตพอดีกับรูปทรงของสินค้าครับ ติดตั้งเสร็จแล้วยังไม่จบนะครับ ต้องมาถึงขั้นตอนการขันให้ตึงกันต่อ เริ่มจากขันเชือกมุมหรือ lashing lines ให้ตึงพอดีพอดี แล้วก็ผูกปมให้แน่นหนา จากนั้นก็มาปรับความตึงในขั้นตอนสุดท้ายด้วยตะขอเกี่ยวรวบหรือ reefing hooks ที่สำคัญเลยคือต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าตะข่ายว่าตึงสม่ำเสมอกันทุกด้านนะครับ และก่อนจะส่งไปโหลดเนี่ยควรจะเช็คความตึงอีกสักรอบ เพราะบางทีสินค้ามันอาจจะยุบตัวลงนิดหน่อยทำให้ตะข่ายหย่อนได้ครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตาข่ายมันตึงพอดีแล้ว เรามีวิธีทดสอบความตึงแบบง่าย ๆ เลยครับ ดูตามตารางนี้ได้เลย เกณฑ์ง่าย ๆ ที่เราใช้กันก็คือ 1 ฝ่ามือ ซึ่งมีค่ามาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 51-76มิลลิเมตรหรือราวๆ 2-3 นิ้วครับ วิธี test ก็คือ ลองใช้มือดึงตาข่ายตรงกลางออกมาด้านข้างดู ถ้าดึงออกมาได้ไม่เกินความกว้างของฝ่ามือเรา ก็ถือว่าโอเคเลยครับ และนี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดเลยครับ ผมอยากจะย้ำตรงนี้มากๆเลยนะ ห้ามขันตาข่ายตึงเกินไปจนขอบพาเลทงอขึ้นเด็ดขาดทำไมล่ะ ก็เพราะว่าถ้าขอบพาเลทมันงอขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวนะครับ มันจะทำให้ตัวพาเลทเนี่ยไม่สามารถล็อกเข้ากับระบบยึดจับของเครื่องบินได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันอันตรายมากๆครับ มาถึงหัวข้อที่ 3 กันแล้วนะครับ เรื่องของการห่อหุ้ม ประโยชน์และความเสี่ยง เรามักจะเห็นการใช้พลาสติกมาห่อ ULD กันอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันก็มีประโยชน์ของมันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงที่ต้องระวังกันอย่างมากเลยทีเดียว วัตถุประสงค์จริง ๆ ของการห่อหุ้มเนี่ยหลักๆ ก็จะมีเพื่อป้องกันสินค้าจากสภาพอากาศอย่างเช่นฝนหรือฝุ่น เพื่อรวมสินค้าชิ้นเล็ก ๆ ให้มันอยู่ด้วยกัน และเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการจัดเรียง แต่ต้องขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่าการห่อหุ้มเนี่ยไม่ใช่การยึดเหนี่ยวหลัก การยึดเหนี่ยวหลักยังไงก็ต้องเป็นหน้าที่ของตะข่ายหรือโครงสร้างของคอนเทนเนอร์เท่านั้นครับ นี่คือกฎเหล็กที่สำคัญมากๆสำหรับการห่อพาเลตเลยนะครับ คือจะต้องคลุมพลาสติกใต้ตะข่ายเสมอจำง่ายๆเลยครับ พลาสติกอยู่ข้างใน ตะข่ายอยู่ข้างนอก การเอาพลาสติกมาคลุมทับตะข่ายจากด้านนอกเนี่ยถือว่าผิดหลักปฏิบัติและอันตรายมากครับ เพราะมันจะไปขัดขวางการทำงานของตะข่ายได้ ทีนี้มาดูด้านมืดของการห่อหุ้มภายนอก ULD กันบ้างครับ ความเสี่ยงข้อที่ 1 คือมันอาจจะไปรบกวนระบบล็อกของเครื่องบินได้ครับ พวกเศษพลาสติกที่มันห้อยรุ่งริ่ง หรือยื่นออกมาเนี่ย มันอาจจะเข้าไปติดขัดกับกลไกการล็อกทำให้ ULD ของเรายึดกับพื้นเครื่องบินได้ไม่สมบูรณ์ครับ ความเสี่ยงข้อที่ 2 คือ การห่อหุ้มเนี่ยมันอาจจะไปบดบังความเสียหายของ ULD ได้ครับ สมมติว่า ULD มีรอยแตก รอยบุบ หรือความเสียหายอื่น ๆ ที่ควรจะต้องเห็น พลาสติกที่ห่อไว้อาจจะไปปิดทับมันไว้หมดเลยทำให้เจ้าหน้าที่มองไม่เห็นแล้วก็เผลอปล่อย ULD ที่ไม่สมบูรณ์ไปใช้งานได้ครับ มาต่อกันที่ความเสี่ยงข้อที่ 3 ครับ นั่นคือการบดบังข้อมูลสำคัญ ป้าย TSO รหัส ULD ID หรือป้ายข้อมูลอื่น ๆ ที่จำเป็นมาก ๆ ต่อการตรวจสอบและจัดการ อาจจะถูกพลาสติกที่เราห่อไว้นี่แหละครับ บดบังจนไม่สามารถอ่านข้อมูลอะไรได้เลย
และความเสี่ยงสุดท้ายข้อที่ 4 ครับ คือมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงด้านการติดไฟครับ ต้องเข้าใจว่าวัสดุพลาสติกที่ใช้ห่อกันทั่วๆไปเนี่ย มันอาจจะติดไฟได้ง่ายกว่าวัสดุที่ใช้ทำ ULD ซึ่งเขาออกแบบมาให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดกว่ามากครับ
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว บทสรุปสิ่งที่ห้ามละเลย จากทั้งหมดที่คุยกันมาจะเห็นเลยนะครับว่าการปิด ULD ให้ถูกต้องเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญของความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าทางอากาศจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนที่อยู่ในกระบวนการนี้ถามตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะปล่อย ULD ออกไปนะครับว่า ULD ที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยมันพร้อมขึ้นเครื่องอย่างปลอดภัยแล้วหรือยัง เพราะความปลอดภัยในการบินทั้งหมดมันเริ่มต้นได้จากขั้นตอนสุดท้ายบนพื้นดินตรงนี้แหละครับ